วันนี้พาทุกคนมาดูต้นเหลืองชัชวาลที่สวนพรรษพรจังหวัดปราจีนบุรีครับ ในช่วงของเดือนกุมภานะครับของทุกปีจะเป็นช่วงที่ดอกเหลืองชัชวาลเนี่ยออกดอกเต็มที่เลยบานสะพรั่งเหลืองอร่ามมากๆครับ ซึ่งเจ้าดอกเหลืองชัชวาลนี้นะครับเป็นไม้เลื้อยนะครับมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่เม็กซิโกและหมู่เกาะอินดีสตะวันตกถึงอาร์เจนตินาครับ ที่นี่นะครับเราปลูกก็ด้วยวิถีแบบธรรมชาติมากๆ เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยไม่ได้ใช้สารเคมีเลยปล่อยให้ออกดอกในแบบของธรรมชาติแบบนี้นะครับ นอกจากดอกไม้ที่สวยงามแล้วนะครับที่สวนพรรษพรจังหวัดปราจีนบุรีที่นี่นะครับยังมีโรงเรือนแคคตัสอีกหลายโรงเรือนเลยนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยเราปลูกกันเองด้วยวิถีธรรมชาติจริงๆครับตั้งแต่จำได้ว่าต้นแรก1ต้นเริ่มเพิ่มเป็น2ต้นเริ่มเพิ่มเป็นหลัก10หลักร้อยหลักพันแล้วก็หลักหมื่นอย่างปัจจุบันนี้นะครับ ในการปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ต้นไม้ต่างๆเนี่ยก็มาจากการที่เราเนี่ยเริ่มหาความรู้นะครับในเรื่องของการเพาะการขยายแบบเกษตรกรที่ถูกต้องตามหลักที่ถูกวิธีเนี่ยนะครับทำให้เราเนี่ยได้ผลผลิตต่างๆมากมายเลยที่สวนพรรษพรแห่งนี้นะครับ และนอกจากแคคตัสสวยๆนะครับเราก็ยังมีบัวสีสายพันธุ์ต่างๆครับมากมายเลยเช่นบัวสีสายพันธุ์นอกนะครับบัวนางกวักบัวหลวงซึ่งก็จะให้เฉดสีที่สดชื่นแตกต่างกันไปนะครับ นอกจากบัวสีแล้วนะครับเราก็ยังเพาะพันธุ์ต้นไม้ต่างๆไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับที่สวนพรรษพรแห่งนี้นะครับซึ่งหลักๆเนี่ยเราจะไม่ใช้สารเคมีนะครับเราเพาะด้วยวิถีธรรมชาติทำให้ไม่เป็นอันตรายต่อทั้งผู้ปลูกแล้วก็ลูกค้าที่ซื้อต้นไม้กลับไปด้วยนะครับ นอกจากต้นไม้นะครับที่นี่ยังมีกาแฟบ้านสวนจังหวัดปราจีนบุรีไว้บริการนักท่องเที่ยวทุกๆท่านด้วย เรียกได้ว่ามาที่นี่เนี่ยสดชื่นทั้งต้นไม้แล้วก็เข้มข้นกับรสชาติของกาแฟที่นี่เลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มาเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีนะครับก็อย่าลืมแวะสวนพรรษพรแล้วก็กาแฟบ้านสวนปราจีนบุรีนะครับที่นี่ยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับเราเจอกันใหม่ครับ